เดือนหน้าคือดีเดย์
ดีเดย์ดีเดย์
คือวันที่เราจะประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าผมมีน้ำยา ก็วันนี้นะครับเลยนัดพี่แป้งอรจิรานะครับพี่สาวของเรานะครับผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็เพิ่งมีลูกเพิ่งคลอด่ลูกด้วยก็จะมาถามเทคนิคหน่อยแล้วกันว่า
กับ อืม ใช ใช่
เทคนิคในการที่จะปล่อยให้ลูกติดเร็วเนี่ยทำยังไง
อืม อืม
ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่มีเลย
พี่แป้งบอกไม่ค่อยชอบเด็ก
แล้วพอแบบวินาทีที่แบบรู้ว่ามี
ช็อก
ไปทำอีท่าไหน
น่าจะกินไวน์หลายๆวันติดกันแล้วก็งงๆแล้วก็จำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้แต่พอมีลูกแล้วอะโคตรรักทุกอย่างหลงอะอะไรก็อันนี้ก็น่ารักขี้ก็หอมตดก็หอมอะไรอย่างเงี้ย
งั้น เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเข้าใจแล้วความรู้สึกที่เขาบอกว่าพ่อกับแม่ยังไงแบบสามารถตายแทนลูกได้เป็นยังไงแล้วแบบตอนนั้นที่มีแนนนี่ลูกแนนนี่จะขอพักตั้งแต่บ่าย
เออเออ
2ถึง4 โมงเย็นเป็นช่วงเวลาที่เครียดมากผู้ชายก็เครียดด้วยเพราะเมียก็จะจีบผู้ชายไงบอกว่ามึงอยู่ไหน กลับมานี่
สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผม
สวัสดีค่ะ เมษาเอพิวค่ะ
เดือนหน้าคือดีเดย์
ดีเดย์ดีเดย์
คือวันที่เราจะประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าผมมีน้ำยา เป็นไง
ไม่ใช่ที่ผ่านมาพี่ไม่มีแล้วแค่ยังไม่ได้ปล่อย ยังไม่ได้เริ่มการผลิตทายาทของเรา แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยคือเราจะเริ่มละ
ครับผม ถูกต้อง
เริ่มการที่จะแบบปล่อยน้อง ปล่อยเพื่อจะมีน้องและการ next step ของครอบครัวนะคะ
ผมจะเป็นคนที่ขายขนมจีน
ทำไม
มีน้ำยาไง
เพียบเลยใช่ไหม
น้ำยาเพียบไม่ว่าจะเป็นปลากายลูกชิ้นปลา
เดี๋ยว เดี๋ยวมารอ เดี๋ยวมารอดู
แล้ว
เดี๋ยวมารอดูว่าจะน้ำยาหรือจะน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวอ่ะ
น้ำเงี้ยว
ก็วันนี้นะครับเลยนัดพี่แป้งอรจิรานะครับพี่สาวของเรานะครับผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็เพิ่งมีลูกเพิ่งคลอด่ลูกด้วยก็จะมาถามเทคนิคหน่อยแล้วกันว่า
กับ อืม ใช ใช่
เทคนิคในการที่จะปล่อยให้ลูกติดเร็วเนี่ยทำยังไงแล้วเลี้ยงลูกยากไหม
อืม อืม เออ
เราจะซ้อมการเป็นคุณแม่คุณพ่อมือใหม่กัน
ใช่ ก็เดี๋ยวมาถามนะคะ ถึงประสบการณ์ในการแบบว่ามีน้องคลอดน้องหรืออะไรแบบนี้ เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงของการแบบเตรียมตัว
ถูกต้องถูกต้อง
ก็จะมาถามกูรูนะคะ คุณแม่ที่แบบเพิ่งคลอดมาไม่นาน
ถูกต้อง
นะคะ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับเรานัดพี่แป้งอยู่ที่
ใช่
kay's Boutique นะครับพี่แป้งเขาอยู่แถวนี้แล้วก็มาคาเฟ่ที่เรียกว่าฮิตมากตอนนี้
ใช่ มากๆ คนเยอะมากเพราะว่าที่เนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะ
เยอะมาก ชิคมาก
มาถึงได้รูปชิคแน่นอน บรรยากาศดีที่สำคัญคืออาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ พวกเราก็ชอบที่นี่มากมาหลายครั้งเลย
ถูกต้องครับผมก็มากันได้นะครับ
นะ
kay's Boutique 49 ตอนนี้พี่แป้งรออยู่ด้านในแล้วนะครับล่ะตามมาครับ
ใช่ ใช่ปะ ให้พี่แป้งกินก่อน เอ้ย ขอแนะนำนี่ Fish and Chip อันนี้ classic avocado toast อันนี้ lobster toast นะคะ
เหลือให้ครึ่งหนึ่งนี่ไง
แล้วก็ scallop bomb toast แต่ที่ต้องสั่งนะถ้ามาที่นี่คืออันนี้ a must เลยแบบอร่อยมาก ๆ มันคือ ultimate French toast แบบสุดยอดอันนี้ I love อร่อยมาก อร่อยมาก the best ห้ามพลาด
ร้านบรรยากาศดีมากเลยนี่อ่านคำถามอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ผมก็ทำเป็นเนียนทำเป็นจะดูว่าเฮ้ยดูนู่นดูนี่ เชิญครับ เชิญคุณเมษาเลย อยากรู้อะไรถามวันนี้ผมสบายแล้ว
อะไรอะไร
อยากรู้อะไร
คุณ list คำถามมาไม่ใช่เหรอ
คุณน่ะ list
อะไร
วันนี้เป็นวันที่ผมทำงานสบายมากเรา
ทำไม
เรียนรู้เนี่ยว่าการเป็นแม่เนี่ย
เออ
ต้องทำยังไงกับพี่แป้งอรจิรา
เออ
เอาแม่แบบไหนดีกว่าแม่มันมีหลายแบบนะ
พี่แป้งเป็นแม่สายไหน สาย strict หรือสาย chill หรือยังไง
คิดว่าเป็นแม่สาย chill
ยังไงยังไงยังไง
อย่างเช่นแบบปกติแม่ส่วนมากเขาจะแบบกลัวคนนู้นคนนี้อุ้มลูกใช่ไหมพี่ก็จะเป็นแบบอุ้มลูกฉันสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือปล่อยเลยใครก็
ปล่อยปล่อยก็คือเหมือนเราอยากให้ลูกเราคุ้น อยากให้แบบใครอุ้มก็ได้
แต่ต้องบอกว่าเป็นช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เด็กหลาย ๆ คนในยุคเนี้ย
ใช่
ดูจากหลานเราแล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยจะเป็นเด็กที่ค่อน
anti social เหรอ
กลัว
ใช่ใช่
กลัวคน
ของพี่แป้งเป็นไหม
มีหลานหนึ่งคนก็คือตอนเกิดมาตอนโควิดเลยตอนคลอดคือใครไปโรงพยาบาลไม่ได้
เออ เออ
แล้วก็คือทุกวันเนี้ย2 ขวบแล้ว เวลาเจอคนแปลกหน้าก็จะแบบ
ตัวเก่งอย่างนี้ป่ะ
เขาจะเกรงแล้วเขาจะไม่กล้าพูดแล้วเขาก็จะแบบ
ใช่
คือจะขี้อายจะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เลอาไม่เป็นใช่ไหมไอแบบ anti social อะไร
เลอาเนี่ยยังพูดไม่ได้พี่ ก็เลยตอบไม่ถูก
ตอนนี้ยังไอ้นี่อยู่ไง
ตอนนี้ยัง
แบบยังเล็กอยู่
แบะอยู่ยังเล็กอยู่
ทำไมถึงเลอาครับ
จริง ๆ ชื่อเลีย
เลีย
เลีย
Princess เลีย
ก็คือของ Star Wars ป่ะ
ไม่ได้เอามาจาก Star Wars จริง ๆ อ่ะชื่อตั้งใจจะให้ชื่อเลีย
เออ
เลียทีเนี้ย
มาจากไหน
คือแฟนชื่อไลโอเนลเป็นตัว L แล้วเรา
เท่ว่ะ
ไลโอเนล
เฮ้ย ชอบเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยชื่อเท่อะ
ไลโอเนล
เหมือนแบบ lion แบบ
ไล
ไลโอเนล
มาจากทีเนี้ยเราก็แบบตัวเราชื่อออนจิลา
อืม
ตอนแรกอยากจะผสมออนจิลากับไลโอเนลเป็นออนเนล่า
ออนเดล่าก็น่ารักนะ
แต่ออนเนล่าไปไปมาเป็นชื่อไวน์
เออ เราชอบกินด้วย
ใช่ใช่ใช่
อร่อย
ซึ่งเหมาะกับเราเกินไป คือเราอ่ะกลัวว่าเดี๋ยวแบบเธอตื่นเกิดมาเธอชื่อไวน์แล้วเดี๋ยวเธอจะกินไวน์เหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย
เอาก็ดีออกนะ มีเพื่อนกิน
มีเพื่อนกินไวน์เราก็เลยมันชื่อมันดูไม่เพราะเท่าสตาร์ทด้วยตัว L นึกออกไหม
เออเออเออ
เราก็เลยพยายามหาชื่อที่มันสตาร์ทด้วยตัว L แล้วเราก็รู้สึกว่าคำว่าเลอามันฟังดูแบบมันฟังดูผู้หญิง พอมันอ่านแล้วมันกลายเป็น Princess Leia of Star Wars เราก็เลยแบบโอ้ดูมีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบคือแฟนเป็นคริสเตียนใช่ไหม
อืม
ก็เลยไป search อีกว่าแบบไอ้สะกดแบบเนี้ยความหมายมันความหมายว่าอะไรก็กลายเป็นว่า
อืม
a child of God
อ๋อ
ก็เลยเป็นแบบความหมายก็ได้ด้วย ตัวอักษรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นชื่อนี้
อืม
คือระหว่างที่คุณแม่มาผมจะกินไปด้วย
ทำไม คุณก็อู้งาน
ไม่อู้งานผมจะชิมไปด้วยไงว่าอาหารอร่อยไหม
อ๋อใช่อันนั้นเป็น
เคยมา4-5 ครั้งแล้วแต่ว่าผมก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องเมาส์อ่ะฉันถนัดเรื่องกินคุณถนัดคุณก็วิจารณ์ไป
อร่อย
นี่จริงๆนี่ควรจะไปเป็นพิธีกรอาชีพนะเนี่ย
ปริศนาฟ้าแลบ
หมายถึงว่าอาชีพแบบอาชีพแทนนิวอะ
เออ
แทนไม่บอกใช้คำว่าทำร่วมกัน
จ้างได้นะคะ
จริงๆนี่นิวไม่ได้ทำให้ตัวเองนะทำให้เมษา
คือผมทำให้ภรรยานะ
เหรอ
ช่องเนี้ยผมกำลังจะ
เหรอ งั้นชื่อช่องอะไรดีนะไม่ใช่
เมษาพาทัวร์
ไม่ใช่ New Chaiyapol แล้วต้องเปลี่ยนชื่อช่องของจริงแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีรายการใหม่นะครับ ให้ของคุณเมษาทำไปเลยนะครับ
มีไหมมีไหมมีไหม
กะว่าตอนที่มีลูกอ่ะอยากจะทำ
แม่และเด็ก
เออ อะไรแม่และเด็ก
500,000 sub
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ช่องใหม่
ตอนนี้เท่าไหร่
รายการใหม่ให้เมษา160,000มั้งครับ
อ่ะต่อ
ตกลงถามว่าจะแผนจะอยากมีอีกไหมเมื่อกี้จะมีลูกอีกไหมมีคนเดียวแล้ว
คือตอนแรกอ่ะคิดว่าจะไม่มีเลยไม่ได้อยากมีเลย แต่พอมีหนึ่งไม่อยากมีลูกไม่เพราะพี่เป็นคน
จำได้พี่แป้งบอกไม่ค่อยชอบเด็ก
ไม่ชอบเด็ก แล้วเราก็แบบไม่รู้ว่าเวลารักเด็กเป็นยังไง เรารักนะรักหมาเงี้ยรักหมารักแมวเงี้ยรัก แต่ว่าแบบเล่นกับเด็กรักเด็กอะทำไม่เป็น แล้วก็กลัวว่าแบบคือไม่ใช่นางงามที่แบบเห็นเด็กที่ไหนเราก็เล่นเห็นเด็กที่ไหนเราก็รักเราก็กลัวว่าแบบเราจะเป็นแม่ที่ไม่เอ็นดูลูกตัวเอง
เออ
แต่พอมีลูกแล้วอะโคตรรัก โคตรแบบ
เปลี่ยนไปเลย
มันเปลี่ยนไปแบบแบบโอ้ยเอ็นดูทุกอย่างหลงอะอะไรก็อันนี้ก็น่ารักขี้ก็หอมตดก็หอมอะไรอย่างเงี้ยเออดมตูดตลอดเวลาเออแล้วยังลูกอะไรอย่างเงี้ยฉี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออมันเป็นแบบอย่างนั้นเลย
ขี้ก็หอม
ไม่หอมหรอกแต่หมายถึงว่าเราอยากจะดมอะว่าแบบอึหรือยังอึทีคือไม่เคยเข้าใจเลยนะว่า
ไปดมที่ตรงแพมเพิร์สเนี่ยเหรอว่า
ดมดม
ใช่
ขี้หรือยังเนี่ยเหรอ
ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคือเวลาทุกครั้งเรามีความสุขทุกครั้งเวลาแบบลูกอึออกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลูกอึออก oh my god อันนี้คือแบบความสุขของแบบวันเนี้ยคือแบบลูกฉันขี้ได้แล้วอย่างเงี้ยคือมันเป็นความสุขจริงๆมันเป็นแบบคือแบบ hooray อะจุดพลุอะ
เอออ่ะงั้นจากตอนแรกที่แบบไม่ชอบเด็กมีคนเดียวไม่ได้รู้สึกว่า fulfill แล้วเหรอถึงแบบอยากมีอีกอะ
พี่อยากมีคนนึงเพราะว่าเวลาที่เราคือพี่ยังเป็นคนแบบแม่สายแบบ extrovert
อ่า
คือไม่ได้
เหมือนกัน
extrovert คือกูอยากไปนู่นกูอยากไปนี่ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะออกมากินข้าวออกมาเจอเพื่อนแล้วทุกครั้งที่เราออกมาข้างนอกแล้วเราเปิดกล้องแล้วเราเห็นลูกอยู่กับ nanny สองคนเรารู้สึกผิด
เออ
รู้สึกแบบเหงาแทนลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเขามีเพื่อนเล่นด้วยกันอีกสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาคงจะโอเคและอีกอย่างหนึงคือพี่ไม่ได้เป็นคนแบบมีลูกตอนเด็กถูกไหมคือมีตอน36 37ส่วนแฟนพี่ก็คือแก่กว่ารอบนึงซึ่งแบบในอนาคตเราก็คงจะแก่แล้วคือลูกเราก็คงยังแบบยังวัยรุ่นยังเด็กแล้วถ้าเกิดว่าแบบพ่อแม่ป่วยเราไม่อยากให้ลูกต้องเครียดคนเดียว
อ๋อก็คือให้มีเพื่อน
อยากให้เขามีเพื่อนถ้าเขาแบบถ้าสมมติเราเป็นอะไรไปเขาจะได้มีเพื่อน
เออ
ว่าแบบคอยดูแลกันคอยแบบนึกออกไหม
นึกออกนึกออก
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีคนหนึ่งให้
มีคนหนึ่ง
ให้เขามีเพื่อน
แล้วพอแบบวินาทีที่แบบรู้ว่ามี
ช็อก
ทำท่าไหน
ไปทำ
ท่าไหนอะ
ถ้าจะกินไวน์หลายๆวันติดกันแล้วก็งงๆว่า
จำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้
แล้วก็จำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้เป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
แล้วก็วันแรกที่รู้ช็อก
ช็อกแบบดีหรือช็อกแบบ
ช็อกแบบ
negative
ไม่ negative และไม่ positive คือช็อกแบบเชี่ยแล้วต่อไปคือยังไงวะจากที่กูอยากจะเที่ยวรอบโลกเนี่ยกูไม่ได้เที่ยวรอบโลกแล้วปาร์ตี้ก็คงไม่ได้ปาร์ตี้ไปอีก1
เออ
ปี
เออ
แล้วยังไงวะคือ แล้วต่อไปนี้จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ช็อกแต่คือพอที่มันมารู้สึกแบบอินมากๆคือพอคลอดออกมาแล้วอะโอ้โหรักแบบเราเข้าใจแล้วความรู้สึกที่เขาบอกว่าพ่อกับแม่ยังไงแบบสามารถตายแทนลูกได้
เออเออ
คือเรารู้สึกว่าแบบอย่าเป็นอะไรไปนะ ถ้าเกิดว่าลูกต้องเป็นอะไรแม่แบบ
ซึ้งซึ้ง
โอ้ร้องไห้แม่เนาะ
อ่ะแล้วตอนท้องแบบแพ้หนักไหมมีอาการยังไงบ้างอะหรือไม่แพ้เลยเหรอ
ไม่แพ้แพ้นิดเดียว
นิดเดียวเหรอโอ้ยโชคดีนะ
อืม
ได้ยินว่าแบบแพ้ท้องคือเป็นหนึ่งในช่วงของความทรมานของการ
ไม่อ้วกเลยสักครั้ง ไม่อ้วกเลยสักครั้ง
แล้วสามีแพ้แทนเหรอ
ไม่แพ้ด้วย
เฮ้ย
แต่ก็คือก็จะมีอาการแบบเหม็นๆอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นปกติทั่วไป
อยากกินอะไรเป็นพิเศษมีไหม
ชาไข่มุกช่วงนั้นกินชาไข่มุกบ่อยมาก
กิน กินได้เหรอไม่ได้ปะคาเฟอีนได้เหรอ
กินได้ ก็กินนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
กาแฟก็กิน
หรอ
วันละแก้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเราว่าทุกอย่างอ่ะมัน
moderate
มันกินได้
นิดหน่อย
ในปริมาณที่พอเหมาะเหมือนร่างกายเราเป็นคนที่กินกาแฟทุกวันเนี้ยพอมามีลูกมันก็ไม่ควรตัดขาดแบบหักดิบนะเราอาจจะแบบเหลือแก้วนึงกินเวลาเช้าหรือกินบางลงหน่อยกินผสมน้ำเยอะขึ้นหรืออะไรก็แต่มันก็ต้องประดับให้ adapt กันนะปรับให้ลงตัวตอนมากกว่า
ประดับ ประดับ
ปรับ
ประดับให้ลงตัว โอเค ไม้ประดับ
ต้องปรับให้ลงตัวแก้แล้ว
ขึ้นน้ำหนักขึ้นกี่โลอะพี่แป้ง
7 โลไม่เยอะ
เฮ้ยน้อยมากเลย
ลูกเขาตัวเล็กไง
ลูกตัวเล็ก
7 โลแล้วพอคลอดแล้วกว่าจะแบบกลับมา shape เป๊ะนี่เร็วมากเลยใช่ปะอ๋ออยากรู้อะว่าแบบระหว่างคลอดธรรมชาติกับผ่าทำไมถึงแบบเลือกผ่า
เร็ว เร็ว ทำไมถึงเลือกผ่าหรอคือเรามีความเข้าใจนะตอนนั้นว่าการคลอดธรรมชาติคือเขาไม่มีบล็อกหลัง
เออ
คือเข้าใจว่าอ๋อก็คือคลอดแบบเบ่งเหมือนใน
เหมือนในละคร
ละครอ่ะเอออย่างเงี้ยเออหมอต้องแย่อย่างเงี้ยมันดูแบบโอ๊ยทรมานโอ๊ยโอ๊ยเออมันต้องเจ็บมากๆแน่ๆเลยความรู้สึกเราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นในหัวเราก็เลยคิดไว้ว่าเราอยากจะผ่ามาตั้งแต่ต้น
เออ อ๋อ
แต่คือพอแบบพอไปเรื่อยๆเหมือนเราเพิ่งมาทำความเข้าใจทีหลังว่าอ๋อจริงๆคลอดธรรมชาติเขาก็บล็อกหลังเหมือนกันนี่นะไม่ใช่บล็อกหลังสิเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออฮะ มีแบบยาชาอะไรอย่างเงี้ย
มีการทำให้ชานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออ่ะพอลูกพี่เนี่ย 2.2 โล ยังไงหมอก็จะให้ออกก่อนอยู่แล้วก็อาจจะต้องผ่าอยู่ดี
อืมแล้วอยากถามเรื่องแบบภาวะ mama blue หลังคลอดอะ
คือในที่นี้จะเป็นช่วงแบบ sensitive
อืม
ร้องไห้ง่าย แต่อาจจะแบบเรื่องแบบเหมือนแบบกลัวลูกเป็นอะไรเป็นเหมือนแบบไม่เคยมีลูกแล้วพอแบบ
อืม
ระแวง
เรากังวลแบบอุ้ยลูกตัวเล็ก
อืม
ลูกจะป่วยไหมลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า แบบอุ้ยถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะต้องแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นช่วงแบบ sensitive แต่ของพี่เป็นไม่นานมันจะเครียดเพราะว่าทุกอย่างมัน new หมด
เออ
เหมือนแบบสมมุติถ้าเกิดว่าลูกแบบสมต่อให้เรามีนม เราลูกแบบลูกไม่ดูดลูกกินนมน้อย เราก็เครียด ตอนนั้นนะลูกนอนเยอะก็เครียด
เออใช่
ลูกไม่ตื่นมากิ นมก็เครียด
ก็เครียดเครียด
คือแบบไม่รู้ลูกอึไม่อึก็เครียดคือมันเครียดไปหมดเพราะว่าแบบ
อืม
เราไม่รู้ว่าแบบ อันนี้คือโอเคอันนี้คือไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เรายังทำตัวไม่ถูกเพราะเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
อืม
ใช่
เพราะสื่อสารยังไม่ได้
ร้องไห้ทำไม
อืม
เออ
เออ
อิ่มหรือยังเอ๊ะหรือหิวเอ๊ะทำไมนอนอีกแล้วทำไมไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอสักพักหนึ่งจริงไหมที่เราจะจับได้ว่าลูกเราร้องแบบนี้แปลว่าหิวข้าวร้องแบบนี้แปลว่าง่วง
เออ
อ๋อ
บางคนบอกเขาจับได้ปะ
กว่า ก็4-5 เดือน
ประมาณเขามีช่วงหนึ่งใช่ไหมพอเขาทำบ่อยๆปุ๊บเราจะรู้แล้วอะ
คือตอนแบบ 1 2 2-3 เดือนอย่างเงี้ยไม่รู้หรอกโหตอนนั้นเป็นช่วง
ประมาณ 4-5 เดือน
4-5 เดือนตอนนั้นแบบเป็นช่วงเวลาที่ทรมานมากเพราะว่าแบบลูกไม่ยอมนอนแล้วก็คือแบบสงสารตอนนั้นมี nanny คือวางเสร็จปุ๊บร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะร้องคือ nanny ต้องอุ้มตลอดอุ้ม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 แล้วหลับไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็กลัวว่าลูกแบบ จะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็คือแบบเราก็
อืม
สงสาร nanny ด้วยเพราะ nanny แบบ
อืม
อุ้มตลอดอะแล้วคือ
แล้วเหนื่อยนะหนักนะ
แล้วแบบตอนนั้นที่มี nanny อะลูก nanny จะขอพักตั้งแต่บ่าย 2ถึง4 โมงเย็นเป็นช่วงเวลาที่เครียดมากเวลา nanny ไปนอนพักแค่2
เออ
ชั่วโมงเท่านั้นเป็นช่วงเวลาที่เครียดมาก
เออ
คือแบบแล้วอุ้มก็คือแง่แง่แง่2 ชั่วโมงเงี้ยทำยังไงวะร้องไม่หยุดเลยเราอุ้มแล้วคือเขาก็ไม่เงียบ
เออ
อย่างเงี้ยเราแบบ 2 p.m. to 4 p.m. คือเป็นช่วงเวลาที่เครียดเพราะเป็นเวลาที่ nanny ไปนอน
ฉันเริ่มเครียดแล้ว
ทำไม ทำไม
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆแบบนี้ขึ้นมา
ก็ต้องมี nanny
ฉันต้องทำยังไงกับชีวิต
เธอต้องมี
ก็
เครียดขึ้นมาแล้วผู้ชายเขาจะเครียดด้วยไหมหรือว่า
nanny ผู้ชายก็เครียดด้วยเพราะเมียก็จะจิกผู้ชายไงบอกว่ามึงอยู่ไหน กลับมานี่
โอเคต้องเตรียมตัวแล้วต้องเตรียมตัวแล้ว
นี่เขาท้าทายนะคุณนิวเขาอยากเลี้ยงเอง
ลองดู
เขาบอก
ลองดู
ผมจะเลี้ยงเองไม่มีแนนนี่
ลองดูว่าจะได้สักกี่น้ำ
ลองดู
<laughs> มันก็ฟังดูแบบ
ไม่ต้องมีช่วยนิดนึงแหละ
ดูลำบากอ่ะ
ตอนหลังๆมาหลายคนบอกว่าเลี้ยงเองอ่ะควรเลี้ยงเองแต่ว่าก็ต้องมีแนนนี่ช่วย
ลองดู ลองดูจะได้รู้
ประสบการณ์ชีวิต
อืม
โอเค
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วดิ
มีไหมอ่ะน้ำยา
มีดิใครมีด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปวันนี้จัดเลย
ปีน้ำยา น้ำยาจัดเลย
<laughs>
อืม
จัดเลย
จัดอะไร จัดไว้ให้หนักๆใช่ไหม
จัดไว้ให้หนักจัดไว้ให้หนักๆ
จัดไว้ให้หนัก
แล้วก็หลับแม่งเลย
เลือดลมจะได้สูบฉีด
จัดไว้หนักๆที่ผมหลับเลยหลับ
ๆอยากรู้ว่าตอนท้องอ่ะ ต้องแบบบำรุงอะไรยังไงไหมหรือว่า ใช้ชีวิตแบบต่างจากปกติยังไงอ่ะ
พี่ชิลมาก ของพี่อะพี่ยังไปออกกำลังกายทุกวัน
อืม
ก็เรียกเทรนเนอร์มา train ที่บ้านเขาก็จะให้เราออกเบากว่าปกติเออก็คือออกทุกวันจนกระทั่งแบบ7 เดือน7 เดือนเราก็ย้ายไปนู่นแล้วพอไปนู่นก็คือมันก็ไม่สะดวกแล้วก็ไม่ได้ออก
เออ แล้วตอนที่ท้องอ่ะพี่แป้งบอกว่าท้องประมาณ36อะไรอย่างงี้ปะ35 36
36 36
มันคือได้ยินมาว่าแบบถ้าแบบ 30 mid 30 up มันจะแบบ รู้สึก
35 up
เอออะไรอย่างเงี้ยจริงปะ
รู้สึก
รู้สึกอะไร
แบบไม่ค่อยรู้สึกโอเคไม่ fresh เหมือนแบบ
ไม่นะมันจะเป็นอยู่แค่2-3
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
เดือนแรกที่มันจะง่วงแบบอยากจะหลับอุ้ยตายแล้วคิดถึงอารมณ์นั้นจังเลย
เออ
คือฮอร์โมนมันเปลี่ยนเนี่ย
ไม่รู้เขาบอก
ฮอร์โมนมันเปลี่ยนแล้วมันก็แบบมันง่วงตลอดเวลาแบบ
นี่อยู่ท้องมัน
ทำไมอ่ะง่วงตลอดเวลา
เห็นง่วงทั้งวันเลย
เอ๊ะหรือท้องแล้ว
ยังไม่ได้ปล่อยเลย
ไม่เกือบ10 ปีที่คบกันก็ง่วงเงี้ยทุกวัน
ง่วงตลอด
ท้องตลอดท้องตลอดไม่คลอดสักที
เอออยากมีแล้วนะพูดถึงแล้วก็อยากมี
อยาก
อ่ะคลอดท้องเลยเชียร์
อยากมีครับอยากมีเป็นคนที่อยากมีลูกจริงๆตั้งแต่เดือนนี้เรา
เออนี่
ปล่อยเริ่มปล่อยได้แล้ว
จะ เริ่มปล่อยได้แล้วเราจะให้ไปคลอดหลังตรุษจีนปี
ปี
หลังตรุษจีน
หน้าก็คือ ตรุษจีนปีหน้าถ้าจำไม่ผิดนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนี่พี่เอาใจช่วยมากเลย
ใช่
23 มกรานะถ้า
นะ
อยากให้คลอดกุมภาเป็นต้นไปอ่ะเอาง่ายๆ
ปีหน้าที่จะเข้า ปีใหม่อะไรเงี้ยเราอยากให้คลอดกุมภาเป็นต้นไปก็เลยจะปล่อยมิถุนาแต่ว่ากรกฎาเนี่ยดันไปมีทริปนึงจะไปเที่ยวเมืองนอกกันก่อน
เออ เออ พอดีหลานปิดเทอม
ก็ ไปเมคที่เมืองนอกไง
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็หวังว่าอย่างนั้น
ไปไหนไปไหน
สวิส
น้องสวิส
ไม่ใช่
เขามีชื่อแล้ว
น้องปัก
ทำไมอ่ะปลั๊ก
สวิตกับปัก
สวิสไงสวิส
สวิสกับ เข้าใจแล้ว
แวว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 นี่ไม่ใช่ร้านส้มตำนะคะคุณนี่ยังเป็นคาเฟ่ชิคๆเล่นมุกไก่กาอีกแล้ว
ครับเป็น
ไม่ก็เตรียมไว้จะไปเล่นที่นู่นแต่ว่าเห็นมันมีโอกาสก็เลยเล่นที่นี่ก่อน
เออเออ
สวิตกับปักมันต้องเล่น พ่อเป็นสวิตแม่เป็นปักแห่
ตามไม่ทันเลยอ่ะสองคนนี้เขาเล่นกันอยู่สองคนเนี่ย
แต่สวิตนี่แหละ
ทำไม
ทุกวัน
เหรอ
กับปัก
วัน
กับปัก
ชื่อเหมือนหมาเลยใช่
กับปัก
เขาคิดไปหมดแล้วทั้งผู้ชายผู้หญิงชื่อไทยชื่อฝรั่ง
พี่เอาใจช่วยนะพี่อยากแบบ เพราะอย่างน้อยถ้ามีเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยลูกพอลูกคลอดอีกปีหน้าลูกพี่สองสามคนเล่นด้วยกันได้
เอ อ
แล้วนะความชีวิตมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเราจะอยากรู้สึกว่าเราอยากจะคบเพื่อนที่มีลูกเหมือนกัน
โอเคหนู
อะไร
อยากรู้อะไรไหมหรือหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ววันนี้
ความเป็นแม่
ล้วงไส้ล้วงพุง <laughs> ถามทุกอย่าง
ไลน์มาถามได้อยากจะบอกว่าตอนท้องอ่ะก็คือสบายที่สุด
ตอนที่
ตอนที่ท้องคือสบาย
ท้อง
เราทุกคนจะประเคนเงี้ยเหรอ
ที่สุด ใช่ไม่มันแบบ
จะเป็นแบบอยู่แบบราชินีอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ด้วยแล้วมันก็ง่ายที่สุดการท้องคือง่ายที่สุดพอคลอดแล้วอีกคนละเรื่องเลย
แล้วพ่อล่ะสามีเนี่ย
พ่อก็สบาย
รอ
ใช่เพราะว่าพอคลอดเสร็จปุ๊บแม่จะกินหัวพ่อยิ่งกว่าตอนท้องอีก
จริงเหรอ คือตอนท้องไม่ว่าผมเจออะไรผมต้องรอเลยว่าคลอดจะหนักกว่านั้น
คิดว่าหนักกว่านั้น
โอเค ไปเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันนะ
โอเค
หมดแล้วหมดเรื่องที่จะถามในช่วงนี้
โอ้ยขอบคุณพี่นิวนะคะที่อุตส่าห์แบบเรียกมาพูดคุยกันในวัน
เย
พี่แป้งมา
้
นี้
กครับ
สนุกมาก
สนุกได้ไอเดียหลายหลายอย่างการหาข้อมูลต่างๆบางทีตอนนี้มันก็ดูจากยูทูบเบอร์ดูจากอะไรเงี้ยเราก็หวังว่า
ข้อมูลเราจะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
ใช่
เออ
เป็นส่วนหนึ่งให้หลายๆคนนะครับที่ plan อยู่ว่าจะมีลูกหรือว่ามีลูกแล้วได้มาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันแล้วเราก็คิดว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเราท้องจริงๆเราก็จะอัปเดตตลอด
อืม เออ
แล้วมีลูกก็จะอัปเดตเพื่อแบบให้มีเหมือนสมาคมแม่ๆมานั่งได้พูด
เออ
พูดคุยกัน
คุยกันแล้วก็มีความรู้กันแลกเปลี่ยนกัน
จริงๆอ่ะ
เออ
จริงๆมันดีมากๆเลยนะเพราะอย่างตอนที่เราคลอดลูกตอนแรกอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเราอยากพูดคุยกับคนที่มีลูก
เออเออ
แล้วคือเวลาเราคิดอะไรอย่างเงี้ยเราจะถามลูกไม่กินนมทำยังไงลูกไม่ดูดนมทำยังไงคือแล้วพอเรามีแม่บอกอ๋อใจเย็นๆพี่เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมันสบายใจ
สบายใจ
เออเออโอเค
ก็อย่างตอนนี้พี่แป้งก็มีมัมสเตอร์ใช่ไหม
มีมัมสเตอร์
นี่คือก็ติดตามได้เลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องแบบการเลี้ยงลูกตั้งแต่
ติดตาม
พี่แป้งตอนนั้นย้อนกลับไปคือตั้งแต่คลอด
ตั้งแต่ท้องเลย
แล้วก็ ท้องคลอดแล้วก็ออกมาเริ่มเลี้ยงในช่วงนี้ก็ถ่ายอัปเดตเรื่อยๆเกี่ยวกับมัมสเตอร์
ใช่ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ แป้งอรจิรานะคะ เมื่อถึง 500,000 sub ปุ๊บพ่อหมีจะออกมา
อยากเห็นอยากเห็นช่วยกัน sub หน่อย
เปิดก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับของช่อง
ฝากกดไลค์
New Chaiyapol แล้วก็ช่องพี่แป้งด้วยก็
ค่ะ
ครับ
ติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆถ้าเกิดว่า เริ่มท้องหรือว่าเริ่มมีลูกเนี่ยเราก็จะ
อืม
อาจจะเปิดรายการใหม่เป็นรายการเด็กๆให้กับคุณเมษาเวลาอยู่บ้านเลี้ยงลูกมาอัปเดตกันแล้วก็หาความรู้แชร์กับแม่ๆในโซเชียลกันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันวันนี้เดี๋ยวเรา
อืม อืม ครับผม อ่ะ
ไปกินต่อ
จัดการ
กินต่อ
อาหารที่ kay's Boutique ก่อนนะครับใครไม่เคยมาก็
โอ้ขอบคุณสถานที่ด้วย
ใช
Kay's
แนะนำ
่
Boutique
มากๆนะครับผม Kay's Boutique
สถานที่น่ารักมากๆแล้วทำหมอนตกเขาก็ลงไปเก็บให้เรา
ใช่ ใช่
ไม่ต้องย้ำเยอะนะครับเดี๋ยวเขาปรับนะครับ
อ๋อ <laughs> บรรยากาศ
อยู่สุขุมวิท 49นะครับผมก็มากินกันได้อาหารอร่อยเป็นแบบ all day breakfast แล้วก็มีขนมด้วยมีชาด้วย
ถูก บรรยากาศด
บรรยากาศดี
ี พนักงานน่ารัก
นั่งด้านในก็ได้นะครับหรือนั่งด้านนอกก็ได้ก็เป็นบรรยากาศสวนๆนะครับผมก็
เออ ครับ
มากันได้วันนี้ไปแล้วกินข้าวก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บอกในการเอาลูกมานะ
จริง
ที่นี่สัตว์เลี้ยงมาได้นะ
มาได้ด้วย
เอาเหรอ
ใช่แบบหมา
ใช่หมามาได้
ทุกครั้งเวลาคิดว่าแบบเอ๊ะจะเอาลูกไปไหนได้ก็จะคิดถึงร้านที่เขาให้เอาสัตว์ไป
อะไรอย่างงี้มาได้ เออ ใช่แต่หมามาต้องนั่ง outdoor เท่านั้นข้างในไม่ได้
นั่ง outdoor ใช่